เดี๋ยววันนี้เราจะมา ทำ คลิปให้ดูว่า เราจะลากสายแบตนะครับ เอาไฟบวกเข้าไปใช้งานในรถเนี่ย เราจะเข้าไปที่จุดไหนของตัวรถ ก่อนอื่นเราก็ต้องถอด อุปกรณ์บางอย่างออกเนาะเพื่อให้ทำงานสะดวกขึ้น เริ่มจากการถอดแบตเตอรี่ถอดหม้อกรองออก จุดที่เราจะเอาสายไฟมุดเข้า นะก็จะเป็นเห็นไหมเป็นจุกยาง นะครับจุกยางตรงนี้จุกยางที่เราเห็นนะครับ เดี๋ยวเราแทงเข้าไปได้เลยนะ หาอะไรแทงนำไปก่อนแล้วเอาสายไฟลอยเข้าไป ต้องมีการสร้างเครื่องมือนะครับอันนี้ผมไปหัก เสาอากาศวิทยุรุ่นเก่าๆอ่ะแล้วมาทำตรงปลายให้มันแหลมๆนะครับทำตรงปลายให้มันแหลมๆไว้ เพื่อจะได้แทงยางตัวตะเกียเข้าไป นะครับเห็นไหม ผมเอาท่อเหล็กที่ทำตะเกีย แทงเข้าไปที่ยางนะ อันนี้คือมันเป็นท่อเป็นรูเดี๋ยวเราก็เอาสายไฟสอดเข้าไป พอเราสอดสายไฟเสร็จเราก็ดึงท่อกลับมาเนาะตอนเราร้อยท่อเสร็จ โอเค อันนี้คือเป็นตัวอย่างเนาะนี่ให้ไปดูตำแหน่งข้างในที่ท่อเหล็กมันจะไปโผล่จะเห็นท่อเหล็กที่ผมแทงอ่ะจะโผล่มานะครับใน ในที่ผมวงไว้เล็กๆเนาะ จะเห็นว่าจะมีท่อเหล็กโผล่มาแล้วอย่าดูตอนที่ผมเอาสายไฟสอดเข้ามาด้วยอีกทีสายไฟบวกนะครับที่ผมจะลากเข้าไปในห้องโดยสาร นะครับเดี๋ยวเราก็สายไฟเนี่ย ร้อยผ่านเข้าไปข้างในเห็นว่าผมเอาสายไฟแหย่เข้าไปในท่อเหล็กนะเนาะ
ครับจะเห็น
เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่า มันไปโผล่ยังไงโอเค เห็นไหมครับ สายไฟมันจะโผล่มาจากรูที่ผมให้ดูก่อนหน้าเนี่ย นะฮะที่ผมวงไว้เล็กๆนะ มุมมันแคบนิดนึงนะผมเลยถ่ายให้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอเคเนาะไว้เอาเป็นไอเดียกันได้นะครับเข้าที่รูนี้ครับ หนึ่งสะดวก สองปลอดภัยนะครับเรื่องกลิ่นก็จะไม่มีเข้ารถเราจะแก้งานง่ายเช็คง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับอันนี้จะทำให้ดูชัดเจนขึ้นนะครับว่าไอ้เครื่องมือที่เราทำงานสร้างขึ้นมามันทำงานไง นี่คือเครื่องมือที่เราสร้างที่อยู่ในคลิปตะกี้นะครับส่วนอันนี้จะเป็นจำลองว่านี่คือจุกยางนะครับจุกยางที่อยู่ตรงผนังห้องเครื่องเนี่ยเราใช้หลักการเนี่ยเราแทงเข้าไปใช่ไหมอันนี้ผมเจาะรูมาร์กนำมันนะเราแทงเข้าไปปุ๊บ นะครับนี่ก็คือที่อยู่ในคลิปใช่ไหม นี่คือด้านในห้องเครื่องนะครับส่วนอันเนี้ยเป็นด้านฝั่งห้องโดยสาร มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ แต่แล้วพอเราแทงปั๊บเราก็เอาสายไฟที่เราต้องการใช้งานเนี่ยนะครับ สอดเข้าไปเงี้ย นะครับ แหย่เข้าไป นะครับเนี่ย ปุ๊บมันก็จะโผล่อย่างเงี้ยเนี่ย คอนเซปต์ง่ายๆนะครับ พอเราใส่สายไฟที่เราต้องการปุ๊บเนี่ยเราจะถอดท่อเหล็กเนี่ยโดยการอันนี้คือเราต่อไปใช้งานในรถเนาะอันนี้คือฝั่งใช้งานในรถ พอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็จะถอดท่อยางนี่ก็ก็คือดึงดึงจากในห้องโดยสารแหละครับ หรือจะดึงจากฝั่งนี้ก็ได้แล้วแต่ว่าถ้าฝั่งนี้ยังไม่ได้ใส่ขั้วอะไรเงี้ยก็ดึงออกจากในห้องเครื่องแต่ถ้าตรงนี้เรามีขั้วมีหางปลาหรือมีปลั๊กอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย เราก็ไปดึงในห้องโดยสารดึงปุ๊บ นะครับปั๊บเนี่ย ท่อเหล็กก็หลุดและซีลยางนะครับจุกยางมันก็จะรัดสายไฟไว้ นะครับแค่นี้เอง อันนี้เป็นภาคผนวกแล้วกันเนาะให้เห็นชัดเจนว่าไอ้เครื่องมือตัวนี้มันทำงานยังไง